สวัสดีครับ ช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ ที่ก็ผมนายพิรักษ์คงดีเช่นเคย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินไปยัง หอประชุมมหาวิทยาลัยจุฬาเหล่าคาง วันนี้เวลาหกนาฬิกาสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินมายังหอประชุมโรงเรียน เอ้ย ขออภัยครับ มาเสด็จมายังมหาวิทยาเสด็จมายังหอประชุมมหาวิทยาลัยจุฬาเหล่าคาง เพื่อพระราชทานปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี ให้นักศึกษาทั้งหมด สี่พันห้าร้อย คนครับ ซึ่งมีดังนี้เกียรตินิยมด้านโปรเจคเตอร์ เกียรตินิยมด้านเอ่อวิดีโอ และเกียรตินิยมด้านธุรกิจ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
นายสัทธชัย เอ่อ นายสัทธชัย โชติศักดิ์ หลังจากนั้นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงซ้อม พิธีสวนสนามในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จบข่าวในพระราชสำนัก กับผมนายอภิรักษ์คงดี สวัสดีครับ